สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้ตีจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าแกงจืดดอกขจรยัดไส้นะครับแกงจืดอันนี้ก็จะเป็นแกงแกงจืดนะฮะที่มีสมุนไพรอ่าไม่ใช่สมุนไพรเป็นผักพื้นบ้านใช่ไหมดอกขจรก็จะมีประโยชน์มากเลยแล้วก็กินได้ทั้ง ครอบครัวเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นนะฮะหรือแม้กระทั่งคนป่วยเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพด้วยเอาเป็นว่าเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ แกงจืดดอกขจรยัดไส้นะครับจะมีวุ้นเส้นครับแล้วก็ดอกขจร แครอทหั่นเต๋านะครับผักชี แล้วก็ กุ้งสับนะฮะปรุงรสนิดหน่อยผักชีเอ้ยไม่ใช่รากผักชีเกลือซีอิ๊วอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือว่าจะเป็นกุ้งสับเพียวๆเลยก็ได้เนาะ น้ำตาลครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะฮะที่ food travel dot t v ครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะผมจะยัดไส้แบบนี้นะอาจจะดูแบบว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึงแต่ว่าทางบ้านเนี่ยอาจจะปั้นกุ้งเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่แยกกันไปเลยก็ได้นะแต่วันนี้เนี่ยผมจะทำให้เหมือนกับที่ผมไปเจอ หนังสือมาเล่มหนึ่งคือผมไปเดินจตุจักรนี่แหละไปหาซื้อหนังสือสูตรนะครับทั้งหลายแหล่ พวกร้านหนังสือมือสองหนังสือเก่าอะไรพวกนี้ฮะหนังสือที่หายากบ้างอะไรบ้างก็มีแล้วทีนี้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะเขาก็อยู่หน้าปกเลยเนี่ยแหละแกงจืดวุ้นเส้นดอกขจรยัดไส้ น่าสนใจมากครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาทำให้ทางบ้านดูนะเผื่อว่าทางบ้านจะไปทำทานนะฮะ ทำทานให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าทำทานเองนะครับก็ แน่นอนฮะที่ได้รับเลยก็คือ ประโยชน์ของดอกขจรนั่นเองครับแล้วก็ความสวยงามนะครับอาจจะหาเป็น ทำกิจกรรมวันอาทิตย์อะไรเงี้ยกับครอบครัวนะครับก็ สามารถเหมือนกันฮะ เราไม่ต้องถึงขั้นกับยัดไปทุกดอกนะครับผมก็จะ ใช้อันที่ดอกบานๆใหญ่ๆเงี้ยฮะแล้วก็ ยัดลงไป ตามคอนเซปต์นะฮะ ส่วน ถ้าเกิด มันหมดแล้วจริงๆเนี่ยผมก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆนี่แหละแล้วก็ใส่ลงไปใน แกงจืดของเรานะครับ เห็นไหมทางบ้านนี่นะฮะวิธีการไม่มีอะไรมากเลย ส่วนกุ้งเนี่ยก็คือกุ้งอะไรก็ได้นะฮะเอามาสับ เนื้อกุ้งนี่แหละฮะเอามาสับแล้วก็ ปรุงรสสักนิด ด้วย พริกไทย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือว่าจะไม่ปรุงเลยก็ได้มาแบบเพลนๆเพราะเดี๋ยวเราก็จะปรุงใน น้ำซุปในแกงจืดอีกทีหนึ่งนะครับ ฮะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำจนเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะต้มน้ำสต๊อกเอาไว้นิดนึง ก็จะเอาพวก อ่า อาจจะมีถ้ามีพวกกระดูกหมูหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรเหลือก็ใส่ลงไปก่อนฮะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นไชเท้า หรือว่าไอ้แครอทเนี่ยส่วนที่เราตัดแต่งเนี่ยก่อนจะทำลูกเต๋ามันก็จะมีเหลือใช่ไหมเราก็ต้มลงไปก่อนฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้น้ำสต๊อกแบบง่ายๆออกมานะฮะ หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ ผมจะปรุงรสไปเลย ใส่แค่ให้ ตัดรสเค็มก็พอนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ตามด้วย วุ้นเส้นครับ หลังจากนั้นระหว่างนี้เนี่ยที่ ตอน น้ำมันไม่เดือดจัดเงี้ยผมก็จะใส่ดอกขจรลงไปเลย เพราะว่า ถ้ามันเดือดพล่านเกินไปเนี่ย เดี๋ยวไส้มันจะหลุดออกมานะครับ ดอกขจรเนี้ยก็จะมีรสแบบว่า รสที่มัน เด็กอาจจะไม่ชอบนะ คือมันอธิบายไงดี เหมือนจะไม่ขม แล้วก็มันจะแบบมันจะเหม็นเขียวอะไรเงี้ยนิดนึงนะฮะ ก็ แต่ไม่เป็นไรฮะ มันเป็นยานะ ก็เลือกเอาระหว่าง ประโยชน์กับรสชาติที่อาจจะไม่ดีสักนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ผมก็จะแถมนะครับ เนื้อกุ้งที่เหลือเมื่อกี้ ที่เรายัดไส้ไม่หมด ผมก็จะปั้นลงไปเลย อย่างนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอให้กุ้งสุกนะฮะ ดอกขจรก็จะสุกพร้อมกันพอดี แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจัดจานกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงจืดผมก็จะเอาแต่งจานไปครึ่งนึงแล้ว ก็คือเอาวุ้นเส้นลงไปนะ แล้วก็เอาแครอทกดลงไปตรงกลางนิดนึงเพื่อให้วุ้นเส้นมัน ดันขึ้นมานะ เวลาเทน้ำลงไปเนี่ย ถ่ายรูปมันก็จะได้มองเห็น ผมก็จะ เทน้ำไปละ นะฮะ กุ้ง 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 แล้วก็แครอทที่เหลือ กระจายออกไป แล้วก็ กลับมาที่ ตรงนี้ก่อนที่ผมเอาขึ้นมาพักไว้เมื่อกี้นะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะ กระจุยกระจายไปซะก่อน ทางบ้านจะมองเห็นไหมครับเนี่ย โอเค ก็จะมี ดอกขจรที่ยัดไส้เอาไว้นะครับ ก็ยังไม่หลุดออกมา แล้วทีนี้ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ผมจะเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ผักชี นะครับ ผมเอามาแทนใบขึ้นช่ายนั่นเอง แถวนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าทานผักชี เอ้ย ถ้าทาน พริกไทยได้ก็โรยไปสักหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองทำกันดูนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่เว็บไซต์เราแล้ว food travel dot tv ครับ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีครับ